มาแล้วครับ วันนี้เราจะพามาดูเจ้า โตโยต้า CHR นะครับ หนึ่งจุดแปด Hybrid ปี สองพันสิบแปด นะครับ รับรองเลยครับว่าตัวนี้ประหยัดน้ำมันมาก ๆ ครับ เดี๋ยวเรามาดูภายนอกและภายในกันนะครับ ไฟนะครับจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับ กระจังหน้าจะเป็นสีขาวตัดด้วยสีดำนะครับ โลโก้จะมีสีฟ้านะครับ เพื่อแสดงถึงความเป็นไฮบริดครับ ล้ออัลลอยขอบ สิบเจ็ด นะครับ ส่วนสเกิร์ตด้านข้างจะเป็นสีดำรอบคันนะครับ มือเปิดด้านหน้านะครับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับจะอยู่ด้านบน ไฟท้าย แอล อี ดี ครับ พื้นที่จัดเก็บของด้านหลังนะครับ กว้างขวางมากครับผม คอนโซลนะครับด้านบนจะเป็นหนังสีน้ำตาลนะครับ ส่วนเบาะนะครับจะเป็นเบาะหนังสีดำทั้งคันนะครับ เบรกมือนะครับจะเป็นระบบเบรกมือไฟฟ้านะครับ มาพร้อมกับเกียร์ออโต้นะครับ แอร์ก็จะเป็นระบบออโต้เช่นเดียวกัน จอเดิมโรงงานนะครับ พวงมาลัยนะครับจะเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ มาพร้อมกับ cruise control นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับเจ้า โตโยต้า CHR หนึ่งจุดแปด Hybrid คันนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทนะครับ โทรมาที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ